กลับมาเจอกันทางด้าน Gilisoft Video Editor Pro สิบห้าจุดสองศูนย์ ครับ วันนี้ครับเราจะมาดูในการทำภาพแนว speed นะครับ หรือเร่งภาพ slow ภาพให้กับทางด้านวิดีโอของเราในตัวโปรแกรม gilisoft Video Editor Pro สิบห้าจุดสองศูนย์ ครับ จะเป็นไงติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เปิดขึ้นมาตามปกติครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่คำว่า Toolkit เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วครับเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยครับ มันจะมีตัวไม้คทาอยู่ตรงนี้นะครับ ในรูปไม้คทาเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่า adjust speed นะครับ ก็คือการปรับแต่งเรื่องของความเร็วนะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊กเข้าให้นะครับ มันก็จะอยู่ในตัว Gilisoft Video Effect นะครับ ตัวนี้นะครับ Effect เนี่ยเราอย่างที่พูดไปคราวนู้นเลยครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ฟิลเตอร์ต่างๆครับมันก็จะมีให้เราเล่นเลือกเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราครับ เรามาที่ตัว Add File นะครับ เสร็จแล้วครับเราก็ไปเลือกภาพของเราครับที่เราต้องการครับ ผมจะใช้ภาพภูเขาภาพนี้นะครับ เสร็จแล้วกดเปิดมาได้เลยครับ ไม่ใช้นะครับ ตรงนี้ต่อมาครับเราก็ทำการปรับแต่งครับตัดให้เรียบร้อยนะครับฟิลเตอร์เราจะใส่ไหมนะครับ เราจะใส่แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ฟิลเตอร์ต่างๆครับ จะเป็นสีไหนก็ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชัน try นั่นเองครับ มันก็เลยไม่โชว์ภาพให้เราดูนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันครับ ต่อมาครับวิธีการทำ speed ภาพก็คือมาที่ตรงหมวดตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่า speed เลยนะครับ นี่นะครับ speed ตรงนี้นะครับ อ่าครับ speed ครับ ถ้าเราปรับนะครับต่ำลงนะครับ ก็จะเป็นการ slow ภาพนั่นเองนะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นทรงประมาณแบบนี้ครับ ค่อยๆไปอย่างช้าๆลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค วินาทีของเราครับตรงนี้ครับก็จะหดลงยืดออกไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ของเราก็ปรับไปเลยครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่ เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวเราลอง สี่ เอ็กซ์ ดูเป็นยังไงบ้างนะครับ สี่ เอ็กซ์ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ในวิดีโอเนี่ยเราตั้งนะครับ ตัวนี้ GoPro เนี่ยตั้งเป็น สิบห้า เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ อันนี้พอเป็น สี่ เอ็กซ์ มันก็เลยเหมือนคล้ายๆดู slow ลงมานิดหนึ่งนะครับ วิธีการทำภาพแนว speed แล้วก็แนว slow ในตัวโปรแกรม Gilisoft Video ครับ ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ครับ ประมาณสำหรับคราวหน้า สวัสดีครับ